เราจะไปไหนกันต่อคะ ไปซื้อโดนัทไป ถึงแล้ว misterdonut ว้าว ได้ค่ะ ได้เดี๋ยว แป๊บนึง เอาอะไรคะ โอ้ยตกอันข้างในนั่นเลยเหรอลูก วางเลยค่ะมา อืม เอาอะไรอีกคะ ธรรมดา เอาอันนี้อร่อยนะ อันนี้ก็อร่อย ว้าว
โอ้ยอร่อยไหมคะ
พอหรือยังคะ ชอบไหมคะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเนาะ เปิดแมสได้แป๊บหนึ่งโอ้ไม่ต้องซื้อเยอะมากเลย ซื้อเอาไปให้คุณตากับคุณยายกินด้วย
เยอะเลยด้วย
ค่ะ
นั่นไงน้ำโค้กก็มี
รอลูก กินเก่งมาก กินเก่งมากค่ะ อืม อร่อยไหมคะ
แม่จะต้องปวดฉี่แล้วอ่ะแม่ปวดฉี่
อันนี้อะไรคะเนี่ย ไก่อะไร ไก่เชสเตอร์กริล อันนี้เป็นอะไร น่ากินมากเลย หอมมากเลยค่ะโอ้ย
กินมากเลยอะ
น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเป็นไฟจะมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นวัน free day ของเมเปิลนะคะ
ขอดมหน่อยนะ ขอดมหน่อย
ว้าว
อืมซอสได้เปิดซอสเปิดซอส
เปิดเลยค่ะ เปิดเองเลย อ่า กินโชว์เลยค่ะ อือหือ
อื มน่ากินจัง
น่ากินอือหือ มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีปลาด้วยค่ะ
ไป
อ่ะ เฟรนช์ฟราย จิ้มจิ้มจิ้มกับซอสอร่อยนะคะ
ไม่ใช่ซอสอันนี้ล่ะไม่เห็น
โอเค มา เดี๋ยวไปเอาให้
อ่ะไม่ใช่พี่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวซื้อให้
พี่เปิ้ลจะมาตกซอสนะคะ มันถึงไหมกลัวถึงไหม มีมาอีกแล้ว อืมน่ากินมากเลย ว้าย นิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ จุเออ ชอบอยู่แล้ว <laughs> นี่ไก่จุ ชอบอยู่แล้ว มาเลยค่ะ กินเล่นเกมมาเหนื่อยๆก็ต้องมากินข้าวเพิ่มพลังก่อน อันนี้ของน้องเมเปิลไม่เผ็ดนะคะ ไก่กรอบซอสน้ำปลา ไม่เผ็ดค่ะของน้องเมเปิล
นี่ไงของ
ช้อนส้อมมา จะเอาไก่ให้เมเปิลชิมเมเปิลชอบกิน
ค่ะ
ไก่ขาวๆด้วย
ไปเล่นเกมมาเหนื่อยๆต้องเพิ่มพลังก่อนค่ะ
นี่อันนี้ซอสเราทำอะไรเหรอ
ก็จิ้มกับเฟรนช์ฟรายก็ได้ค่ะ
ก็เอาจิ้มจิ้มเฟรนช์ฟรายเลย
เอาชิมอันนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ต้องขอกินอันนี้
ค่ะเอาเลย
พี่เปิ้ลดูไก่ขาวพี่เปิ้ลนะคะ ว้าว
ว้าว อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ บอกสิ
จิ้มซอสด้วยสิ
จิ้มน้ำปลาแล้วนะ
จิ้มซอสสิมันจะอร่อยอ่ะ
จิ้มซอสละ
อื้อหือ
กด subscribe ให้พี่เปิ้ลด้วยนะคะ บ๊ายบาย